วันนี้นะครับก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราจะมาส่งบ้านนะครับ ที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับของคุณสมวัฒน์นะฮะ แล้วเราก็มาถ่ายบรรยากาศสวยๆเก็บไว้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์พี่ชนัทอีกแล้วนะครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ชนัท
สวัสดีครับ เจงอีกแล้วครับ
อ่าวันนี้ยังไงครับหลังนี้
หลังนี้อะครับ หลังนี้เป็นโปรเจกต์ที่เขาใหญ่ครับ
อ๋อครับ
ที่อ่าคอนเซปต์ลูกค้าก็คือสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็มีจุดชมวิวนิดหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าแถวนี้บรรยากาศค่อนข้างดีมากครับ
ใช่ครับบรรยากาศนะที่เขาใหญ่อันนี้คือบรรยากาศ
ครับ
ตอนเนี้ยเราอยู่บน terrace ของบ้านหลังนี้อ่า
ตัวบ้าน ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะฮะ
ดูข้างบน
นี่คือ terrace นะครับเราอยู่บนดาดฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับ
ใช่ครับ นี่เป็นลาน hang out ได้สบายๆเลยครับนี่
หลังนี้ประกอบหน้างานหรือเปล่าครับ
หลังนี้สร้างที่โรงงานและนำมาประกอบที่หน้างานบางส่วนครับ
อ๋อก็คือยกมาเป็นเป็นโมดูล
ยกมาเป็นโมดูลมาทั้งหมดเนี่ยห้าโมดูล
อ่า ครับ
ครับ
ก็คือผมเห็นหลังเนี้ยเหมือนวินเดนเลยใช่ไหม
คล้ายๆครับก็คือลูกค้าดูบ้านตัวอย่างจากบ้านวินเดน
ใช่ไหมพี่คล้ายๆวินเดน
แล้วก็เอามา
ครับ
adapt ให้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงพี่ชนัทพาไปดูรอบๆบ้านหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับก็
แล้วบันไดลงอยู่ตรงไหนฮะเนี่ยบันไดอ๋อบันไดอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เราอยู่บนดาดฟ้านะครับแม่
ทางนี้ครับผม ดาดฟ้าเราก็จะมีราวกันตก
ครับ
ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานจริง
ครับ
ๆครับผม
อ่า เก๋ไก่มากครับหลังนี้นะฮะต้องก้าวระวังนะครับ
พอลงมาถึงตัวบ้านใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์หลังบ้าน
ครับ อ๋อตรงนี้เป็นส่วนหลังบ้านนะครับ
ใช่เป็นส่วนของหลังบ้านครับ ก็จะเป็นพวกลานอเนกประสงค์ลานซักล้างต่างๆ ครับ แล้วก็มีพื้นที่ลงไปใช้สอยด้านล่าง
ครับ terrace สามารถขึ้นจากตรงนี้ได้
ใช่ครับทะเลจะขึ้นจากด้านหลัง
ขึ้นจากตัวหลังบ้านอันเนี้ยบ้านเพิ่งเสร็จสำเร็จเสร็จสรรพเมื่อวานเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็ลูกค้ายังไม่ได้ปลูกหญ้ายังไม่ได้ตกแต่งสวนนะครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าตกแต่งสวนแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกทีในเพจครับผม
อ่าโอเคแต่ว่าก็ตรงเนี้ยจะเป็นแผนที่เป็นครัวนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดินออกมาทางหลังบ้านได้นะครับ
ใช่ จะเป็นโซนของหลังบ้านปุ๊บ
อ่าลองเปิดเข้าไปดูข้างในอันนี้เราจะเข้าจากทางหลังบ้านเลยเหรอพี่
ก็
เข้าทางหลังบ้านเลยไม่เป็นไร
ไปเข้าหน้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราอ้อมไปเข้าหน้าบ้าน
อ่าไปเข้าหน้าบ้าน
โอเค
อ่าเราเดินไปดูหน้าบ้าน อ่าโอเค อ่านี่เป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้เราอยู่กันบนนู้นใช่ไหมตรงนู้นโอเค
ใช่บนเทอเรสด้านบน
แล้วก็จะเห็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ ภูเขานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ
สำหรับลูกค้าที่มีบ้านอยู่เขาใหญ่
อืม
ต้องเข้ามาติดตามดูครับ และจะชอบ
อ่า สามารถเข้ามาชมบ้านได้ เพราะว่าเขาใหญ่เนี่ยเรามีส่งมอบหลายหลังแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ่า แล้วอันนี้ทำไมมันมีบันไดสองอันครับพี่
ก็เหมือนที่คุยเริ่มต้นว่าสเปคความต้องการของลูกค้านี่นะครับ เขาต้องการเป็นสำหรับผู้สูงอายุ
อ่า ผู้สูงอายุด้วย
ก็ จะมีสำหรับวีลแชร์และทางขึ้นปกติ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
อ่า อันนี้ก็ขนาดทางขึ้นของวีลแชร์เราก็ยังทำให้มันมีความเป็น The Wild อยู่นะครับ
ใช่ครับ
เน้นสีดำงานเหล็กแล้วก็เน้นไม้นะครับ
แต่ก็ไม่ชันมากครับใช้งานได้
อ่า ไม่ชันมากก็พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณเมตรห้าสิบได้ไหมพี่เนาะประมาณ
ความกว้างเหรอครับ
ใช่ครับ พื้นที่ของบันได
ใช่ครับประมาณเมตร
โอ้ตรงนี้นะครับ
เมตรกว่า
เนี่ยถ้ามองจากตรงนี้จะตัวบ้านจะเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะครับ แม่ผมชอบ terrace ข้างบนนี้มากเลย แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็น signature ของเราเหมือนเดิมครับ ประตูไม้
อ่า ประตูไม้เลื่อน
เปิดปิด เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ
ครับ แล้วก็มาดูผนังบ้านฝั่งนี้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นที่นั่งเย็นๆสบายๆได้เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ สามารถเอาโต๊ะมาตั้ง เป็นโต๊ะแคมป์เล็กๆก็ได้ครับ
อ่า
แล้วนั่งหน้าบ้าน
ก็มีพื้นที่พอสมควรนะ ตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ข้างในนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ บ้านหลังนี้จะมีอยู่ประมาณ
หลังนี้กี่ อ่า
สามห้องนอน
สามห้องนอน
หนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องโถง
สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
แล้วก็หนึ่งห้องครัวครับ
อ๋อ หนึ่งห้องครัว โอเค ไหนพาไปดูข้างในหน่อยครับพาไปดูข้างในนะฮะ
ใช่ได้ครับผม ไปครับ
มากับพี่ชนัทได้เข้าทุกหลังนะครับ
เข้ามาก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับเป็น
อืม
area ที่เรียกว่าห้องรับแขกก็ได้ครับ
โอ้อันนี้กว้างเลยนะครับ แล้วก็เป็นหลังคาทรงจั่วด้วย
ครับ
นอร์ดิกด้วย
ใช่ครับ
มันก็จะมีความโปร่งความกว้างของตัวบ้านนะครับ มิติของตัวบ้าน
ครับ
อันนี้ที่บอกเป็นห้องครัวตรงนี้
ถูกต้องครับ
อ่า เป็นห้องครัว
ครับพอพอหันหน้าออกไปปุ๊บเราก็จะมีตัวอาคารที่อยู่สองฝั่งนะครับ
แล้วก็ ฝั่ง
เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งซ้ายก่อน
อ่า อ่า ไปดูฝั่งซ้ายก่อน
โอเค
ฝั่งซ้ายเนี่ย หลังคาไม่ใช่นอร์ดิกแน่นอน เพราะว่าข้างบนมี terrace ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เห็นสังเกตฝ้าครับ เห็นไหมว่าถ้าตรง
อ่าครับ
modern ฝ้าจะไม่ใช่เป็นเหมือนนอร์ดิกครับ
อ่า หลังคาก็จะดูเตี้ยนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
เตี้ยนิดนึง
เพราะว่าตัวห้องก็กว้างนะ
กว้างมากครับตรงนี้กว้าง
ครับ ตัวห้องก็กว้าง
สามเมตรห้าสิบครับ หน้ากว้าง
อ่า ครับ
ใช่ ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน
ครับ
หนึ่งห้องน้ำครับ
หนึ่งห้องนอน
standard
หนึ่งห้องน้ำ อันนี้พี่ชนะพา
ใช่ครับผม
เปิดห้องน้ำ รู้สึกว่าจะไม่ได้เอาเบรกเกอร์ขึ้น
ครับผม
ก็จะมืดหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะห้องน้ำก็จะเป็นสเปคเดียวกันกับที่
เห็นในคลิปทั่วๆไป
อ่าใช่เราก็เคยลงแล้ว เพราะว่าห้องน้ำเราก็จะเป็นสเปคเดียวกัน
ครับ
มีสุขภัณฑ์ครบชุดนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็กระจกกั้นโซนเปียกแห้งนะครับ แล้วก็กระเบื้องปูสุดผนังตกแต่งอย่างดีและสวยงามเลยนะครับ
ครับแล้วก็ไปต่อกันตัวยูนิตด้านขวาครับผม
ครับ
ยูนิตด้านขวาเนี่ยตรงเข้ามาเลยนะครับก็จะเป็น
ฮึบ
ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำที่ใช้
ห้องน้ำอยู่ตรงกลางสเปค
ส่วนรวม
อ่ะสเปคมาตรฐาน
ครับ
อันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่ง
ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งหรือห้องเก็บของครับอันนี้ลูกค้าจะทำมาเป็นแบบว่าเพื่อเก็บของต่างๆอ่าก็จะทำไซส์ให้เล็กนิดนึงแต่จริงๆก็สามารถทำเป็นห้องนอนวางเตียง
อือฮึ ครับ
สามจุดห้า ฟุตได้นะครับ
อ่าได้ผมว่ากำลังน่ารัก
ใช่ครับ
สำหรับแบบว่าเด็กเด็กน้อยหรือว่าวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบห้องนอนเล็ก
ใช่ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้อง
ๆอ๋อโอเคครับ
ครับ
เฮ้ยถือว่าใช้พื้นที่ได้ดีมากเลยนะพี่แบบว่าทุกจุดอะสามารถดีไซน์ให้เป็นห้องน้ำเป็นห้องนอนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับ แล้วก็มีหลังนี้
อ่าโอ้ย
อีกหนึ่งยูนิตอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่เห็นไหมครับจะเป็น
หลังคาทรงจั่ว
ทรงทรงจั่วใช่ครับ
อ้าว สรุปแล้วก็คือหลังนี้มีสามห้องน้ำใช่ไหมเพราะผมเห็นนี่อีกหนึ่งห้อง
ใช่ครับเมื่อกี้
อ๋อ
พูดผิดไป
พี่ชนะจำผิดหลังเปล่า
โอเคครับ
เออไม่เป็นไร
แต่อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
โอเค อือฮึเพราะว่ายังไงครับ
ครับเพราะว่าจะทำ slope สำหรับวีลแชร์ให้
อ๋อเดี๋ยวเห็นไหม
สังเกตไหมครับอ่า
อ๋อตรงนี้นะครับ
ใช่ครับนี่จะเป็น slope
ตรงนี้จะ slope ลงไปอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็จะมีที่ประคองแขน
อ่าที่กั้นตรงนี้
ใช่ครับผม
แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีความกว้างกว่าทุกห้องนะครับ
ใช่ครับเพื่อสำหรับรถเข็นเข้าไปข้างในได้
อ่าแล้วก็เป็นประตูเลื่อนนะครับเป็นแบบประตูเลื่อนไม่ใช่บานสวิงนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วห้องนอนห้องนี้ครับก็หลังคาทรงนอร์ดิกมีกระจกตรงนี้นะครับนี่ ด้านหน้าก็มีจุดพักนิดนึงแต่ว่าเปิดออกไปนั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
เปิดออกไปนั่งไม่ได้ครับก็จะเป็นแค่กระจก
อ๋อ
บานสำหรับที่นี่เฉยครับ
ใช่เพราะว่าข้างนอกมันสูงด้วยเนาะผมก็ลืมไปครับ
ใช่ครับ สูง
อันนี้ลูกค้ายกสูงประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
จำได้ครับลูกค้ายกสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบครับ
เมตรห้าสิบมีค่าใช้จ่ายไหมถ้าเกิดว่ามีลูกค้ากำลังสนใจอยู่อยากได้บ้านสูงประมาณนี้
ก็มีค่าใช้จ่ายครับก็ความสูงของเราอ่ะ standard เราจะให้ที่สี่สิบเซนในราคางานฐานราก
ครับ
standard
อือฮึ
ถ้า up ความสูงเนี่ยก็ต้องดูที่หน้างานนั้นๆว่าจำนวนหลังใหญ่แค่ไหน
ครับ
ใช้ตอม่อจำนวนกี่ต้นครับราคาแต่ละหน้างานไม่เท่ากัน
อ๋อไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าตัวบ้านหลังใหญ่แค่ไหนฐานรากใช้เสากี่ต้น
ครับ ใช่ครับ
ยกสูงเท่าไหร่
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคแต่ว่าคุยกับพี่ชนะนี่มีส่วนลดพิเศษไหมอ่ะ
ก็มีส่วนลดให้ครับพิเศษตอนนี้ทาง The Wild กำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษครับก็จะมีเรื่องของอ่าส่วนลดเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
อันนี้ต้องบอกเลยว่า สนใจเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนแล้วซื้อพร้อมบ้านเนี่ยให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับผม
อย่างชั้นวางทีวีตัวละหมื่นแปดเนี่ยก็เหลือเก้าพัน
อ่ะถ้าซื้อพร้อมบ้านนะ
อ่าซื้อพร้อมบ้าน
ได้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านบนนะครับไปสรุปคลิปด้านบนบ้านนะครับก็มาถึงคำถามที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าหลังนี้ครับพี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับผม หลังนี้นะครับก็รวมเบ็ดเสร็จตามความต้องการของลูกค้าแล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร
ครับผม
อย่างที่เห็นก็จะมี สาม ห้องนอน
อ่า
สาม ห้องน้ำ
อืม
หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว
แล้วก็มี terrace
ก็ เทอร์เลส
พร้อมระเบียงด้านหน้า
ใช่ครับ
ยกสูง
ยกสูงเมตรห้าสิบ
อ่าโอเค
พร้อมระบบสุขาภิบาล
อ่า
ครับผม ก็หลังนี้ราคาจบ สองล้านนิดๆครับ
สองล้านนิด
ใช่ ถือว่าไม่แพงนะครับพื้นที่ร้อยกว่าตารางเมตร
ๆอ่า ครับแล้วก็การก่อสร้างที่รวดเร็ว
ใช่ครับ
อ่าสะดวกสบายไม่ต้องปวดหัวกับช่าง
ถูกต้องครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าช่าง
อ่า อ่า
อ่าตรง
แล้วพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับหลังนี้
ร้อยสิบห้า ตารางเมตรครับ
ร้อยสิบห้าตารางเมตรแล้วก็ The Wild Design ให้คุ้มเลย
ใช่ครับ
ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าทุกตารางเมตรนะครับ
ไม่มีค่าออกแบบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าบริษัท
อ่า
The Wild เนี่ย ออกแบบงานให้ฟรี ออกแบบสาม
ครับผม
ดี ให้ฟรีครับ ถ้าสนใจเนี่ย ทักเข้ามาถามเงื่อนไขหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ฟรีนะครับ
อ่าสมมติว่าดูคลิปนี้จบแล้วอยากติดต่อคุณชนัตตอนนี้เลยต้องทำยังไงครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย โทรเลยครับ เน้นให้โทรตรงครับ
ครับผม
ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สาม หก ห้า หนึ่ง เก้า นะครับ ชื่อชายชนัท
ครับผมฮะ
ครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook ของบริษัท The Wild ครับ พิมพ์ได้เลยครับว่า
ครับ
The Wild ผลิตอาคารสำเร็จรูปบ้านน็อคดาวน์ครับ จะขึ้นเลยมีเพจเดียวในประเทศไทยครับ
อ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆของบ้านหลังนี้ต่อนะครับก็
ครับผม โอเคไปกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ